ร้องเหรอ
ร้องเลย ณัฐวดีขอพบสุขอ่ะ
นึกไม่ออกเลย
หุงข้าว หุงข้าว
อันนี้ไพโรจน์ชื่ออะไรอะหนูเนี่ย
รัตนาพรค่ะ
รัตนาพรไพโรจน์
ร้องเพลงได้สามคนเลย
ร้อง
อ่าอันนี้ล่ะ
ณัฐาค่ะ
ณัฐา
โพพิเนต
โพพิเนตนะอ่ะโอเคอ่ะ อ่ะ
ร้องพร้อมกัน
ก้าวร้องได้ไหมล่ะ เหมือนนะเหมือนข้าวนะ
ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา รำเรียกเรียกหา ตั้งแต่นับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแลมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีบริมระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ้ยรวงทองต้องล้างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเขียวน้องนี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย
โอ้โหนี่เป็นการอนุรักษ์เพลงเก่าเพลงลูกทุ่งนะฮะน่าสนับสนุนน่าส่งเสริมมากเลยนะฮะ น้องทั้งสองคนอยู่โรงเรียนไทยรัฐ
สามคน
ไทยรัฐอะไรนะฮะ
ไทยรัฐวิทยาหกสิบแปดวัดเหวราช
วัดเหวราชนะครับติดตามชมได้ทางกลุ่มธรรมนำชีวิตนะ YouTube ชุดนี้นะครับ นี่คืองานต้นแบบสังคมนะฮะงานต้นแบบสังคมนะเมาดิบและหักดิบนะฮะ